เราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยแนะนำเราด้วยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ คนนี้นะคะ น้องโบค่ะ น้องโบ
ค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หัตถยาโคชรัตน์นะคะ โบเป็นเจ้าหน้าที่จัดการงานทั่วไป แต่ว่าดูแลด้านงานประชาสัมพันธ์ที่นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ ซึ่งน้องโบนะคะก็จะมาให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับหอดูดาวที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาของเราในวันนี้ค่ะว่ามีกี่โซนอะไรบ้างนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ ก็ก็จะปูพื้นเลยค่ะ อย่างชื่อนิทรรศการเลย Moon to Mars ก็คือให้ทุกคนเรียนรู้โปรเจกต์เกี่ยวกับการไปดวงจันทร์ก่อน ว่ามันมี mission ไหนบ้างที่ที่ไปดวงจันทร์มาแล้ว
ค่ะ
ไปลงจอดยานที่ใช้ลงจอดแล้วก็อันนี้ก็คือเราก็จำลอง
เป็นชุดจำลอง
ใช่ค่ะชุดนักบินอวกาศค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกเป็นการปูพื้นให้รู้จักกับดวงจันทร์ก่อนที่เราไปสำรวจกันมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มดูถ้าดูตรงนู้นสีจะเปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยประกอบไปด้วยทองแดง copper เขาจะมีลักษณะเป็นชื่อเล่นๆเขาก็คือดาวเคราะห์สีแดงนี่แหละเนี่ยก็เริ่มสีของบรรยากาศเปลี่ยนแล้วว่าอ่าโอเคนี่ไม่ใช่ไม่ใช่โลกละไม่ใช่ดวงจันทร์ละสีเปลี่ยนแล้วอันนี้เป็นดาวเคราะห์แดงเป็นดาวอังคารแล้วค่ะนี่ก็เริ่มให้เห็นว่าโปรเจกต์หรือ
อ๋อ
mission ที่จะไปดาวอังคารเนี่ยคือมีมีประเทศไหนที่ที่ได้ทดลองไปแล้วบ้างมีทั้ง
ที่
mission ที่สำเร็จและไม่สำเร็จอันนี้เป็นเอ่อเป็นภารกิจ
ค่ะ
คือเด็กๆสามารถมาอ่านแล้วก็เล่นได้เลยค่ะ
นี่
อันนี้ก็เกิดเกิดฤดูกาล ใช่แล้วโลกก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ หมุนรอบดวงจันทร์ลองจับดูก็ได้ค่ะก้อนเล็กๆขนาดเนี้ยแต่หนัก
หนักใช่ไหมคะ
เพราะว่าเป็นอุกกาบาตเหล็กค่ะ
เหมือนทองนะเหมือนทองเธอ
หนักจริง
เอาทองออกอุ้ยหนักจริง ยุ่นเธอไม่ต้องอธิษฐานนะเธอเธอมายกเลย
อุกกาบาตเนี่ยมันจะมีสามประเภทค่ะมีอุกกาบาตเหล็ก
อุ้ยหนัก มาดู ค่ะ
หินแล้วก็หินผสมเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเหล็กอือหนัก
เอ่ออันนี้คือจะเป็นการจำลอง
แม่ก็
ว่า <laughs> อันนี้จะเป็นน้ำหนักที่เราอยู่บนโลกค่ะแล้วเราแบบไปอยู่ถ้าเราได้เดินทางไปที่ดาวดวงอื่นๆน้ำหนักเราจะเป็นเท่าไหร่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับ
อืม
แรงโน้มถ่วงอะค่ะลองลองดูไหมคะ
เอ้ย
อันนี้มันอาจจะหนักไปหน่อยก็ได้
ไม่ไม่น่าใช่ค่ะน่าจะน้ำหนักจริง เราเพิ่งกินข้าวมา โอเค
ค่ะอ๋อเล่นเบาๆอ่ะอุปกรณ์ก็คือพร้อมพร้อมจะ support อยู่แล้วค่ะ
ใช่ เพราะว่าเห็น
ส่วนใหญ่ที่พังจะเกิดจากการเล่นผิดประเภท
อย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อแบบพี่ออยไม่เอา
ค่ะจริงๆก็คือทนไม้ทนมือประมาณนึงนะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือการผสมได้ค่ะ เป็นที่เราเคยเรียนมาเป็นแม่สีของสีในโรงเรียนเวลาที่เราเรียนวิชาศิลปะแต่อันนี้คือแม่สีของแสงถ้าถ้าดูตรงนี้
อืม ค่ะ อ๋อนี่ไง
แม่แม่สีของแสงเนี่ยรวมกันสีน้ำเงิน แดงเขียวเนี่ย เราจะเห็นสีตรงกลางคือ สีขาวใช่สี
สีขาว ต้องรวมกันเออ
ที่ผสมกันคือสีขาว
สีขาว นี่ไง
อย่างสีของดวงอาทิตย์อะค่ะเขาจะมีคลื่นต่างๆที่เราได้ยินเอ่ออัลตราไวโอเลตอ่าหรือว่า คลื่นก็จะเป็นน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลง
เป็นโชคดี
หักเหแสง
เหของแสง
ใช่ว่าแสงต้องผ่าน
นะ
เลนเว้าเลนนูน
ใช่เธอ
หักออกมาเป็นยังไง
ดูสิ
อันนี้น้องๆมาดูอ้าวถ้าเป็นถ้าเป็นแสงที่เป็น แสงที่เป็นสีผ่านเลนต่างๆจะเป็นแบบไหน
อืม
อ่า ปึ๊บ กระจายออกแต่ว่าน้อยถูกไหมคะก็จะมีเลนลักษณะต่างๆพอเป็นเลนนูน
จ้ามันจะรวม
รวมแสงค่ะเกิดการหักเหที่ต่างกันเหมือนกันพอไปที่แสงสีขาวอ่ะอันนี้ก็รวมนะ
อืมก็จะรวม
อันนี้
กระจาย
กระจายออกมาแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าเป็นเลนแบบอื่นกระจายไหม
กระจาย
กระจายไหมอ่ะ กระจายเหมือนกันแต่คนละแบบ
อ๋อมันก็จะตามรูป
ใช่ค่ะ
อืมประมาณนี้
จิบ
อืม
เหมือนแสงผ่านอันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็แสงผ่านได้
ไม่กระจายเท่าไหร่ค่ะ
ประมาณนั้น
แต่ส่วนใหญ่ฐานนี้เด็กๆจะต่อเป็นบ้านค่ะต่อ ต่อเป็นบ้าน
เขาให้มารวมแสงกระจายแสง น้องมาต่อ
ใช่ ก็จะจะเป็น
ต่อเป็นจิ๊กซอว์
เป็นแบบนี้
ค่ะ
หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานของกล้องโทรทัศน์ค่ะกล้องโทรทัศน์มีแบบ
อืม
หักเหแสงแบบสะท้อนแสงแล้วก็แบบผสมซึ่งกล้องที่เรามีให้บริการอยู่มีทุกประเภทนะคะ
อืม
สามารถเรียนรู้ในนี้ได้แล้วก็
มีทุกอย่างเลย
มาดูดาวจริงๆแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยว่ากล้องตัวไหนเป็นแบบไหนหรืออย่างน้องๆที่เอ่อ
สอบถามได้เลย
มาทำกิจกรรมฐานดาราศาสตร์อะค่ะก็จะได้ประกอบกล้องไซส์ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ของจริงเลย
เป็นเป็นตัว Astrotech ก็จะได้ลองคือเอ่อเจ้าหน้าที่จะสอนตั้งแต่เรื่องของชิ้นเลนเลยแล้วก็ข้างในกล้อง ว่าแสงเดินทางยังไงแล้วก็เริ่มลองประกอบชิ้นส่วนต่างๆเขาด้วยกันแล้วก็ได้เอากล้องที่ตัวเองประกอบอะ
ใช้งาน
ไปส่องค่ะอย่างอย่างถ้าเป็นตอนกลางวันจะให้ไปดูก่อนว่าภาพที่เห็นผ่านกล้องอะน้องๆเห็นเป็นยังไงลองไปปรับโฟกัสดูเพราะว่าแต่ละคนสายตาไม่เหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
ต่อให้เป็นกล้องที่เจ้าหน้าที่ตั้งไว้แล้วอะแต่บางทีก็ต้องปรับโฟกัสให้เข้ากับตาของแต่ละคน เอ่อการดูดาวกลางคืนที่หอดูดาวเนี่ยแบบ เข้ามาชมโดยทั่วไปไม่ยากเลยหกโมงเย็นเข้ามาเลยเราให้บริการถึงสี่ทุ่มทุกคืนวันอาทิตย์
นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะต้องขอบพระคุณน้องโบมากๆเลยนะคะวันนี้มาแบบด่วนๆไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยแต่ว่าน้องนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะขอบพระคุณค่ะน้องโบค่ะค่ะ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะว่าเราจะไปที่ไหนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเพจโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนของเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ